สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุริสยา นาระธรรม รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่ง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 สามศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้จะมาสรุปเนื้อหา บทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดรายวิชาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสานค่ะ บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย แบ่งออกเป็นแต่ละภาคได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภาคเหนือ กลุ่มไทยวน ในอดีตมีวัฒนธรรมการใช้ผ้าเป็นของตนเอง ตั้งแต่การทอ การสร้างลวดลาย จนถึงการนุ่งห่ม ผู้ชายจะนุ่งหยักรั้งจนถึงโคนขา เพื่ออวดลวดลายสักตั้งแต่เหนือเข่าขึ้นไปจนถึงโคนขา ผู้หญิงนุ่งซิ่นลายขวางลำตัว มีเชิงเป็นลวดลาย ซิ่นสีพื้นมีลายสีเข้ม เช่น สีแดงและสีดำ เป็นลายขวาง สลับเป็นริ้วขวางลำตัวที่เชิงซิ่น มีทั้งที่เป็นแถบสีส้ม สีแดง เป็นแถบใหญ่ๆ ไม่มีลวดลาย ส่วนที่มีลวดลายจกแบบที่เรียกว่าตีนจกนั้น จะมีเฉพาะสตรีที่มีฐานะและสตรีชนชั้นสูง กลุ่มชาวไทลื้อ สตรีนิยมสวมเสื้อปัดสีเข้ม เป็นเสื้อที่ไม่มีกระดุม แต่จะผูกเชือกที่สาบเสื้อด้านซ้าย นุ่งซิ่นตาลื้อ ส่วนบุรุษนิยมสวมเสื้อแขนยาว สวมทับด้วยเสื้อปาหรือเสื้อกั๊ก ปักลวดลายด้วยเลื่อม สวมกางเกงขายาวสีเดียวกับเสื้อ ต่อหัวกางเกงด้วยผ้าสีขาว ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือผ้าไทยวน ผ้าไทลื้อ มีส่วนประกอบคล้ายคลึงกันแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่ หัวซิ่น ส่วนที่อยู่ติดกับเอว ใช้ผ้าขาวแดงดำ ตัวซิ่น ส่วนกลางของซิ่น ลายผ้าขวางลำตัว ทอเป็นริ้วๆ และตีนซิ่น ส่วนล่างสุด สีแดงดำทอลายจก เรียกซิ่นตีนจก รูปแบบของซิ่นจะแตกต่างกันตามคตินิยมของแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มไทลื้อ มีแบบแผนการทอผ้าซิ่นและการสร้างลวดลายที่สำคัญสามประเภทคือ หนึ่ง ลายล้วงหรือลายเกาะ สอง ลายเก็บมุก สาม ลายคาดก่านหรือมัดก่าน ภาคเหนือยังมีผ้าที่มีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ ผ้าย้อมครามหรือสีกรมท่า ย้อมจากต้นครามหรือต้นฮ่อม เรียกผ้ามอฮ่อม ใช้สำหรับตัดเย็บเป็นเสื้อและกางเกง ตุงหรือธงที่ใช้ในประเพณีต่างๆ เช่น ตุงใจ ตุงสามหา ผ้าพื้นบ้านภาคเหนืออีกประเภทหนึ่ง เป็นผ้าที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อ ขนบประเพณีของกลุ่มชน เช่น ผ้าสำหรับนุ่งห่มหรือใช้งานในงานบุญ งานนักขัตฤกษ์ ภาคอีสาน ยามว่างจากงานในนา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายจักสาน กลุ่มไทลาว เป็นกลุ่มชนที่มีการผลิตผ้าพื้นบ้านของอีสานแพร่หลายที่สุด นิยมใช้ลายขนานกับลำตัว นุ่งสูงระดับเข่าหรือเหนือเข่า ตีนซิ่นมีขนาดแคบ หัวซิ่นต่อด้วยผ้าไหมชิ้นเดียวทอขิด เป็นลายโบกคว่ำโบกหงาย ใช้สีขาวแดง ผ้ามัดหมี่ ผ้าที่ทอให้เกิดลวดลายด้วยการมัดย้อม ผ้าขิด ผ้าที่สร้างลวดลายโดยใช้แผ่นแบแผ่นแบนบางปาดโค้งให้ปลายแหลมด้านหนึ่งสะกิดเส้นเครือ เพื่อเก็บตามรู ใช้เพื่อความเป็นสิริมงคล ทอจก นิยมทอด้วยโฮงฮูกหรือโฮงกี่ แพรวา ผ้าใช้ห่ม ผ้าใช้ห่มเฉียงไหล่ คล้ายสไบ ใช้ในโอกาสพิเศษ ลายผ้าพื้นบ้านได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว แบ่งเป็นสี่กลุ่มได้แก่ ลายจากรูปร่างสัตว์ จากพืช จากสิ่งประดิษฐ์ และจากลายเบ็ดเตล็ด ภาคกลาง ผ้าทอต่างๆนี้ตามกรรมตามกรรมวิธีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทยวน ไทดำ เป็นต้น ชุมชนเหล่านี้ส่วนมากยังคงทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มตามแบบอย่างและขนบนิยมที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ ภาคใต้ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ เริ่มต้นขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะกระจายไปสู่พื้นที่อื่น สมัยพระสมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราชยกทัพไปปราบขนบเมืองไทยบุรี และกวาดต้อนเชลยเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไทยบุรีได้สอนการทอผ้ายกให้ลูกสาวและลูกหลานของกรมการเมือง ผ้ายกนครศรีธรรมราช หรือผ้ายกเมืองนคร โดยเฉพาะผ้ายกทอง เป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมากในสมัยโบราณ ผ้าทอพื้นบ้านภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเช่น ผ้ายกนครศรีธรรมราช ผ้าพุ่มเรียง ผ้าบ้านนาหมื่นศรี และผ้าเกาะยอ บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน ชาติพันธุ์อีสาน สัญชาติ คือการเป็นสมาชิกของประเทศใดประเทศหนึ่ง ตามกฎหมายโดยที่ลักษณะทางชีวภาพ และวัฒนธรรมอาจแตกต่างกันได้ ชาติพันธุ์ คือการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี ภาษาพูด ที่คล้ายกัน และเชื่อว่า สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว กลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มวัฒนธรรม มีลักษณะเด่นคือเป็นกลุ่มที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะทางชีวภาพและรูปพรรณเหมือนกัน รวมทั้งบรรพบุรุษทางวัฒนธรรมด้วย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวหรือชาวอีสาน ได้แก่ หนึ่ง เผ่าไทยลาว สอง ชนเผ่าภูไท สาม ไทดำ สี่ กุลา ห้า ชาวกูย หก ชาวเขมร เจ็ด ไทย้อ แปด ไทโล้ เก้า ไทแสก สิบ ไทซ่า สิบเอ็ด ชนเผ่ากะเลิง วิธีทอผ้า อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดลวดลาย หนึ่ง อุปกรณ์สำหรับผ้าจก ประกอบด้วย ขนเม่น ไม้หลาบ สำหรับเก็บลวดลายและจัดแยกเส้นด้ายยืนขณะทอ สอง อุปกรณ์สำหรับผ้าขิด ไม้หลาบใช้จัดแยกด้ายยืนขณะทอ ไม้สอดใช้เก็บลายขิด สาม อุปกรณ์สำหรับผ้ามัดหมี่คือโฮงมัดหมี่ ใช้เตรียมด้ายพุ่งเพื่อมัดและแกะเชือกมัด ประเภทของผ้า การแบ่งประเภทของผ้าทอได้สองประเภท คือ ผ้าทอที่แบ่งตามวัต วัตถุดิบได้แก่ ฝ้ายและไหม ผ้าทอที่แบ่งตามกรรมวิธีในการทอ ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามลวดลาย บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อีสานตอนบนหนึ่งและอีสานตอนบนสอง กลุ่มอีสานตอนบนหนึ่ง จังหวัดบึงกาฬ ลายผ้าประจำจังหวัดคือลายหมากเบ็ง สะท้อนสภาพทางภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรมและความเชื่อ ความศรัทธาตำนานพญานาคของชุมชนลุ่มน้ำโขง ที่อิงกับพุทธศาสนา ประกอบด้วยห้าสิ่งมาผสมผสานเป็นลายผ้า จังหวัดเลย ลายผ้าประจำจังหวัด คือผ้าลายนาคใหญ่ สัญลักษณ์แทนความเชื่อพญานาคในแม่น้ำโขง ลวดลายประกอบด้วยนาคใหญ่ แทนกายภาพพญานาค ต้นขิงชัน ไม้มงคลประจำจังหวัด และลายหยัก สัญลักษณ์แทนแม่น้ำโขง ส่วนสีของผ้าไหมคือผ้าฝ้ายเป็นสีส้มอิฐ ซึ่งเป็นสีประจำจังหวัดที่มาจากสีของแม่น้ำโขงในช่วงการตกตะกอน จังหวัดหนองบัวลำภู ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายขิดสลับหมี่ เป็นผ้าที่สร้างลายมัดหมี่และลายขิดในผืนเดียวกัน เป็นลายดอกพิกุลโบราณ และยังเน้นการใช้เส้นฝ้ายธรรมชาติ ผสมสีจากธรรมชาติ จังหวัดอุดรธานี ลายผ้าประจำจังหวัดคือลายก้นหอย แรงบันดาลใจจากลายไทบ้าน เครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง กลุ่มอีสานตอนบน สอง จังหวัดนครพนม ลายผ้าประจำจังหวัดคือผ้ามุก ที่มีชื่อว่าผ้ามุก เพราะลายดอกบนผ้านั้นมีเลื่อมลายที่สวยงามแพรวพราว ราวกับเอาหอยมุกมาเจียระไนแล้วฝังลงไปบนผ้าทั้งผืน รูปแบบที่โดดเด่นคือ ลวดลายที่เกิดจากการทออันซับซ้อน อัตลักษณ์ที่โดดเด่นเกิดจากการยกเส้นด้ายยืนและเสริมผ้าด้ายยืนพิเศษ จนกลายเป็นลวดลายที่ยื่นนูนขึ้นมาจากผืนผ้า จังหวัดสกลนคร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนครธรรม มาจากสกลนครเมืองสามธรรม มีทั้งหมดห้าลวดลาย จังหวัดมุกดาหาร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุกดา การนำเอาลวดลายผ้าโบราณที่มีเอกลักษณ์และมีความหมายของจังหวัดมุกดาหาร เป็นลวดลายบนเส้นไหมและลายและทอเป็นผืนผ้า ได้แก่ ลายสายน้ำ ลายนาคน้อย ลายดอกช้างนาว ลายตุ้มเล็ก ลายตุ้มใหญ่ บทที่สี่ ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนกลาง อีสานตอนกลางประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมแพรวา มีความหมายว่า ผ้าทอผืนที่มีความยาวหนึ่งวา หรือหนึ่งช่วงแขน เป็นผ้าทอมือ มีกรรมวิธีการทอผ้าเพื่อให้เกิดลวดลายที่มีลักษณะผสมกันระหว่างลายขิดกับลายจก ลักษณะและลา ตัดเอาใหม่หนึ่งสองสาม ลักษณะเด่นคือจะต้องมีลายหลายหลายลายอยู่บนผืนเดียวกัน ผ้าแพรวายังแบ่งออกเป็นสามชนิดคือ ผ้าแพรวาลายร่วง ผ้าแพรวาลายจก และผ้าแพรวาลายเกาะ จังหวัดขอนแก่น ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแคนแก่นคูน องค์ประกอบลายผ้ามีเจ็ดลายคือ ลายหมี่กง ลายขอ ลายดอกคูณ ลายหมากจับ ลายบายศรี ลายหมีโคม และลายแคน จังหวัดมหาสารคาม ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายดอกหมาก เดิมเป็นลายที่มีการทอผ้าในท้องถิ่น จากนั้นประยุกต์รวมกันเป็นลายเดียว สร้อยดอกหมากเป็นความหมายเชิงจินตภาพของคนในท้องถิ่น ที่มองถึงช่อดอกหมากที่ย้อยลงมา แล้วจินตนาการมาสู่ผืนผ้า โดยการนำลวดลายเรียงต่อกันเหมือนช่อดอกหมาก สะท้อนตัวตนของคนมหาสารคาม โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ไทยและวัฒนธรรม จังหวัดร้อยเอ็ด ลายผ้าประจำจังหวัด คือผ้าไหมลายสาเกต คือผ้าไหมที่ประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลาย มาทอต่อกันในผืนผ้าเดียว เปรียบเสมือนการหลอมรวมความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดให้เป็นหนึ่งเดียว โดยแต่ละลายจะทอคั่นด้วยผ้าสีพื้น สีดอกอินทนิล ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ลายมัดหมี่พื้นบ้านห้าลายที่ประกอบในผ้าสาเกตได้แก่ ลายโคมเจ็ด ลายนาคน้อย ลายคองเอี้ย ลายหมากจับ และลายคำเภา บทที่ ห้า ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อีสานตอนล่างหนึ่งและอีสานตอนล่างสอง อีสานตอนล่างหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าหางกระรอกสีแสด ใช้เทคนิคการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเผ่าไทย คือการควบเส้น ลักษณะสำคัญคือเป็นผ้าผืนเรียบที่ใช้เทคนิคการทอพิเศษ ที่นำเส้นพุ่งพิเศษโดยใช้เส้นไหม หรือเส้นฝ้ายสองเส้น มาตีเส้นเป็นสองสี มาตีเกลียวควบเข้าด้วยกันให้เป็นเส้นเดียวเรียกว่าเส้นลูกลาย หรือไหมลูกลาย หรือเส้นหางกระรอก จังหวัดชัยภูมิ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมีคั่นขอนารี เป็นผ้าลายมัดหมี่เอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ เกิดจากการนำหมี่คั่นลายโบราณ ที่เป็นลายพื้นฐานมารวมกับลายมัดหมี่ขอนารี เป็นลายที่มีการประยุกต์มาจากลาย ลายขอ ซึ่งเป็นลายดั้งเดิม แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดหลังผ้าลายหมี่คั่น ซึ่งเป็นลายพื้นฐาน จังหวัดสุรินทร์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายโฮ เป็นผ้าที่มีคุณภาพดีมาก เพราะการทอผ้าชนิดนี้ใช้เส้นไหมน้อย ในการทอทำให้เป็นผ้าไหมมัดหมี่เนื้อแน่น เส้นไหมเล็กละเอียด เนื้อผ้าจะบางเบา เนื้อแน่นเนียน อ่อนนุ่ม ลวดลายสีสันเป็นแบบฉบับของชาวสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ ลายผ้าประจำจังหวัดคือผ้ามัดหมี่ตีนแดง ลักษณะผ้ามัดหมี่จะเป็นมัดหมี่ลายพื้นเมืองทอด้วยไหมทั้งผืน มีหัวซิ่นและตีนซิ่นของผ้าจะเป็นสีแดงสด ส่วนเชิงของผ้ามัดหมี่ทุกผืนเป็นพื้นสีแดง บางผืนจกลวดลายเป็นแถบริ้ว ลายจกขนาดเล็ก ตีนซิ่นบางครั้งมีการใช้เทคนิคการขีดเก็บเส้นไหมสี หรือในพื้นที่ชาวบ้านเรียกว่าการเก็บตีนดาวมาผสมผสานเพื่อความสวยงามและการแสดงฝีมือของผู้ทอ อีสานตอนล่างสองประกอบด้วย จังหวัดอุบลราชธานี ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ เป็นการใช้เทคนิคการเพิ่มตะกอให้มากขึ้นกว่าสองตะกอ ลายผ้าที่ได้จะเป็นลายดอกนูนขึ้นมาตลอดทั้งผืน เป็นผ้าทอที่ต้องใช้ความสัมพันธ์ในการเหยียบตะกออย่างชำนาญ นอกจากนี้ใช้เส้นยืนและเส้นพุ่ง ย้อมสีเดียวกันมีลักษณะการทอเป็นแบบยกดอก จะแตกต่างจากการทอผ้าพื้นที่การใช้ตะกอเป็นตัวกำหนดลาย มีจุดกลับ โดยยกตะกอย้อนกลับ แล้วเก็บตะกอตามลวดลายที่กำหนดไว้ จังหวัดศรีสะเกษ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าสีลาวายกดอกลายลูกแก้ว ผ้าสิริลาวา ย้อมสีธรรมชาติจากดินภูเขาไฟ มีการใช้ไม้มงคลเก้าชนิด มาร่วมในกรรมวิธีการย้อมให้สีคงทน มีกลิ่นหอม มีเทคนิคในการทอผ้าด้วยกี่กระตุก ผ้าเหยียบลายลูกแก้ว จังหวัดยโสธร ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายยศสุนทร สีฟ้าหมายถึงสีประจำจังหวัดยโสธร สีขาวสีของดอกลูกหวาย ลักษณะพิเศษคือ ดอกสีขาวจะยกสูงมองเห็นเด่นชัด ลายขิดหมายถึงภูมิปัญญาของชาวบ้าน คือการทอขิดให้เป็นลาย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวจังหวัดยโสธร ลูกหวาย หมายถึง ความชาญฉลาดของภูมิปัญญาชาวยโสธร ความหนักแน่นมั่นคง สามัคคีอ่อนโยน จังหวัดอำนาจเจริญ ลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ เป็นผ้าทอมือที่มีการประยุกต์ลวดลายมาจากหมอนขิด ที่เชื่อว่าเป็นของสูงจึงนิยมใช้ในโอกาสสำคัญ ไม่นิยมมาทำเป็นเครื่องนุ่มห่ม ส่วนร่างกายต่ำกว่าเอวลงมา ผู้ใช้ฝ้ายลายขิด ถือเป็นมงคลแก่ตนเอง บทที่ หก การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ กระบวนการทำให้การเกิดสี ในการย้อมสีธรรมชาติ เส้นใยที่เยื่อ จะย้อมสีธรรมชาติได้สวยต้องเป็นเส้นใยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชหรือสัตว์ ตัวอย่างของเส้นใยจากพืชอาทิเช่น ฝ้าย ลินิน กัญชง ป่าน ส่วนตัวอย่างของเส้นใยจากสัตว์ คือ ไหม ขนสัตว์ ซึ่งก่อนจะทำการย้อมสีนั้นจำเป็นต้องมีการเตรียมเส้นใยก่อน สีย้อมธรรมชาติ สีย้อมธรรมชาติได้จากพืชหลายชนิด หรืออาจจะได้จากสัตว์ โดยมากจะเป็นสีจากพืช ซึ่งใช้เปลือก แก่น ราก หัวหรือเหง้า ดอก ใบ ผล และเมล็ด และได้จากครั่ง ซึ่งได้แก่ จากสัตว์ที่เลี้ยง โดยใช้วิธีการปล่อยไว้ตามต้นจามจุรีหรือต้นพุทรา กรรมวิธีการย้อมสีธรรมชาติ หนึ่ง การย้อมสีโดยตรง เทคนิคการย้อมร้อน การย้อมร้อนเป็นการย้อมในหม้อน้ำสีที่ดำ คนไปคนมาเพื่อให้เส้นด้ายดูดซับให้ทั่วถึง โดยปกติเส้นใยจะดูดซับและติดสีได้ดีที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นหากอยากให้สีติดดีจึงนิยมย้อมด้วยกระบวนการย้อมร้อน เทคนิคการย้อมเย็น การย้อมเย็นจะเป็นการย้อมในน้ำสี ณ อุณหภูมิห้อง นิยมย้อมไว้ในหม้อดิน จากนั้นนำเส้นด้ายไปจุ่มจนได้สีที่ต้องการ หรือหมักไว้จนได้สีที่ต้องการ สอง การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี เป็นการย้อมที่ใช้สารช่วยให้ติดสี หรือสารช่วยย้อมเคมี หรือมอร์แดนต์ เพื่อช่วยให้สียึดติดกับเส้นใยได้ดีขึ้น สาม การย้อมแบบการก่อหม้อย้อม การย้อมแบบการก่อหม้อย้อมเป็นการย้อมสีที่เปลี่ยนจากสิ่งที่ละลายน้ำได้ไปยังสิ่งที่ไม่สามารถละลายได้ บทที่ เจ็ด การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ ศิลปะการย้อมสีเริ่มต้นในประเทศทางพื้นตะวันออกก่อน โดยเฉพาะประเทศจีน อินเดีย และเปอร์เซีย แพร่เข้าไปในประเทศอียิปต์ โดยพ่อค้าผู้ทำการค้าระหว่างประเทศ ชาวโฟนีเซียน มาพัฒนาปรับปรุง จนกระทั่งสามารถส่งสีย้อมไปขายยังประเทศกรีก โรมัน และประเทศใกล้เคียงอื่นๆ สีที่ใช้กันก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ ห้าพัน กว่าปีนั้น เป็นสีที่ได้จากพืชเกือบทั้งหมด ซึ่งคุณสมบัติของสียังไม่ดี สีตกง่าย ขีดจางเร็ว สีแอซิด สีย้อมสังเคราะห์ เป็นสีย้อมที่เกิดจากกระบวนการทางเคมีสีแอซิดหรือแอซิดดาย คือสีย้อมเคมีหรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อละลายแล้วน้ำและโมเลกุลสีจะมีประจุลบที่เรียกว่าสีแอซิด เนื่องจากสีชนิดนี้สามารถย้อมได้ดี และดูดซึมได้รวดเร็วในสารละลาย สีย้อมที่มีสภาพเป็นกรด การมัดย้อม การมัดย้อมเป็นการมัดผูกเย็บหนีบ หรือเป็นการกันสีในส่วนใดส่วนหนึ่งของผ้า ที่ผู้ย้อมไม่ต้องการให้เกิดสี การจะย้อมในแต่ละครั้งนั้น ใช้วัสดุต่างๆ เช่น เหรียญ เชือกปอ เชือกฟาง ไม้หนีบด้าย หรือถุงพลาสติก มาเป็นวัสดุช่วยในการกันสีร่วมกับการม้วน พับ จับจีบ ขยา หรือเย็บผ้า ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ของลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลวิธีในการออกแบบสี และการผสมผสานเทคนิคต่างๆ เข้าไว้ด้วยกันของผู้ย้อม โดยโดยเรียกการสร้างลวดลายกรรมวิธีนี้ว่า ผ้ามัดย้อม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ